สวัสดีค่ะเพื่อน นึกอยากมะม่วงค่ะยำมะม่วงแล้วก็ใส่พริกผง ใส่แม็กกี้ใส่ ขิงใส่กระเทียมกีบหนึ่ง แล้วก็หอมแดงค่ะ ได้กลิ่นหอมแดงอยู่แต่ว่า มันก็ยังเหนื่อยอยู่เพื่อนๆหายดีแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ แต่จะให้ฟื้นฟูให้มัน แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนบ่มีแล้วค่ะมันหันใจ ก็เหนื่อยหันใจติดขัดนะคะ <coughs> มาได้ค่ะเพื่อนก่อนอื่นก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ มาจ้ะขอบคุณ FC ใหม่เก่าทุกๆคนเนาะค่ะ ขอบคุณที่เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เขามารับชมนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ไงก็พยายามดูคลิปให้จบนะคะขอบคุณมากจ้าเนาะ มาจากกินยำมะม่วงแซ่บๆสวงวะกันค่ะ แซ่บอยู่เด้ บ่ใส่ปลาร้านะจ๊ะเด้อกินบ่ได้ ผงนัวก็บ่ใส่จะแค่ใส่แม็กกี้แค่นั้นพริกผงแค่นั้นจบ เสียงนก บ้านเราก็เรียกนกกระจอกอะ เยอะมาก นี่ไม่รู้จะกินอะไร หุงข้าวเสร็จเลยล่ะค่ะ อาจจะกินบ่หมดค่ะอาจจะกินข้าวกับมะม่วงนะคะยำมะม่วง แต่บ่ถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อ กินมะม่วงทักทายเพื่อนๆเฉยๆจ้ะ เสียงรถไถวิ่งผ่านไปผ่านมาดังหนวกหู ธรรมชาติ หอมแดงมันเผ็ดเนาะค่ะ เราเอา ซับๆๆแล้วเราก็ไปใส่จมูกเราแล้วก็สูด ได้กลิ่นอยู่มานิดนึง ได้กลิ่นค่ะเริ่มได้กลิ่น ยำมะม่วงแซ่บๆมาแล้วจ้ะ เสียดายขาดปลาผงเนาะค่ะเนาะ ปลาตัวเล็กปลากรอบ เผ็ดเอาเรื่อง มาจ้าแซ่บๆยำมะม่วง ง่ายๆ ตอนแรกว่าจะใส่แตงลงไปไม่ใส่ดีกว่า โอเคค่ะงั้นก็ขอตัวไปแค่นี้ค่ะเนาะ สักคำหนึ่งก็ไปละ โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการที่รับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากจ้าสาวไทยไลฟ์สไตล์ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระดิ่งเนาะค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าสวัสดีจ้า